สื่ออียิปต์เผยลุ้นสัญญาซาลาห์คืบหน้าใน สอง วีค แผน สี่หนึ่งสองสาม ล่อ pressing ของอาร์เนอร์ ทริกโกนาเต้ฟิตกว่าเดิม สรุปข่าวลิเวอร์พูลประจำวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนกับโค้ชแอ็คครับ สวัสดีครับ ใครมาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ครับ วันนี้ข่าวเกี่ยวกับซาลาห์นะฮะ มีนักข่าวอียิปต์บอกว่าอาจจะมีความคืบหน้าใน สอง สัปดาห์หลังจากนี้เป็นยังไงนะครับ รวมไปถึงแผน สี่หนึ่งสองสาม ที่ใช้เจอกับวิลล่า เป็นการล่อ press ครับ มีการอัปเกรด patch ใหม่ อัปเกรดแท็กติกใหม่อยู่เรื่อยๆนะอาร์เนอร์สล็อตเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันแล้วก็รวมไปถึงข่าวอื่นๆที่น่าสนใจด้วยนะครับ แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจกว่าตอนนี้เลยนะฮะป๊อปคอร์นเมเจอร์นะครับป๊อปคอร์นที่เป็นป๊อปคอร์นสดแบบถ้าส่งตรงจากโรงหนังอะนะ นี่เลยขนาด สามร้อย ออนซ์เนี่ย ใหญ่ไหมดูดิ ผมถือเนี่ยนะครับ เริ่มต้นเริ่มต้นจำหน่ายตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ ราคาเพียงแค่ สองร้อยหกสิบเก้า บาทเท่านั้น ใครที่มีแอปพลิเคชันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก Grab Lineman Foodpanda หรือว่าจะเป็น Robinhood ต่างๆ นานานะครับลอง search ได้เลยนะครับว่า Popcorn Major หรือเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ สั่งซื้อมากินที่บ้านได้เลย อันนี้เป็นแบบสดนะ อันที่อยู่ในร้านสะดวกซื้ออันนั้นเป็นรูปแบบซองจะเป็นคนละแบบกัน แต่อันนี้สดจากโรงหนังเลยนะครับ ก็ฝากเอาไว้ด้วยสำหรับ Popcorn Major ใจถึงพึ่งได้ เอาไปเลยถุงใหญ่ สามร้อย ออนซ์ สองร้อยหกสิบเก้า บาทนะครับ ตั้งอยู่ด้านหลังผมด้วยนี่นะครับ โอเค มาเริ่มต้นข่าวสารแรกกันเลยนะครับในวันนี้นะฮะ เมื่อวานนี้วันอาทิตย์มีบิ๊กแมตช์ด้วยนะครับ แล้วก็มีแมนยูอ่ะแมนยูเขาก็เตะไปก่อน แมนยูชนะเลสเตอร์นะเขาก็ได้ สาม แต้ม แมนยูขนับขยับมาอยู่อันดับ สิบสาม แล้วนะฮะ ส่วนลิเวอร์พูลเราอยู่ที่เดิมนะฮะยังคงหนาวต่อไป แต่ว่าคู่ที่มีแบบว่าไล่ๆเรากันมาเนี่ยก็คืออ่ะเชลซีกับอาร์เซนอลเนี่ยบิ๊กแมตช์เสมอกัน หนึ่งหนึ่ง ทำให้เชลซีก็มี สิบเก้า แต้มอาร์เซนอลก็มี สิบเก้า แต้ม ในขณะที่นอตติงแฮมฟอเรสต์ที่ฟอร์มมาแรงเลยใช่ไหมเพื่อนๆ พอได้ไอ้กระบอกหรรษาอันเดียวทั้งผู้เล่นก็คือคริสวูดแล้วก็ผู้จัดการทีมนูโน่เอสเปริโตซันโตเนี่ย เมื่อคืนนี้ฟอเรสต์แพ้ซะเลยนะฮะ <laughs> แพ้นิวคาสเซิล หนึ่งสาม มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็หยุดอยู่ที่ สิบเก้า แต้ม ส่วนนิวคาสเซิลได้ สาม แต้มก็ขยับมาเป็น สิบแปด นะครับ อ่า สเปอร์แพ้เหมือนกัน สเปอร์ก็เลยอยู่ที่ สิบ นะครับ เออ โอ้โห ตอนนี้จบสัปดาห์นี้มันเป็นอะไรที่perfect มาก คู่ต่อสู้สะดุดกันเกือบหมดเลยอะเพื่อนๆดูสิ ใช่ปะล่ะ เนี่ยแมนซิตี้สะดุด เชลซีสะดุด อาร์เซนอลสะดุด ฟอเรสต์สะดุด อ่ะมีไบรตันชนะ ฟูลแลมชนะอ่ะโอเค นิวคาสเซิลชนะ แต่วิลล่า วิลล่าสะดุดก็คือวิลล่าแพ้เรา แล้วก็สเปอร์ก็สะดุด คือส่วนใหญ่คู่แข่งที่อยู่ด้านล่างเราสะดุดเยอะมาก มันเป็นสัปดาห์ก่อนจบทีมชาติที่ยอดเยี่ยมมากนะฮะ พูดถึงการเบรกทีมชาติในหนนี้นะครับ อาร์เนอร์ชล็อตเปิดเผยผ่านสื่อแล้วครับว่าเขาจะไปทำอะไร แน่ๆ อยากรู้ใช่ไหม อาร์เนอร์บอกว่าเดี๋ยวเขาเนี่ยจะกลับบ้านสักนิดนึง มันเบรกสองสัปดาห์ใช่ปะล่ะ เขาบอกว่าในแง่ของการเป็นผู้จัดการทีมดีกว่าเป็นผู้เล่นนิดนึง ตรงที่มันจะมีช่วงเวลาพักเบรกเล็กๆ น้อยๆนะเขาจะขอกลับบ้านไปเจอลูกๆเขาหน่อยเนี่ยเขาบอกนะ คือเขาบอกว่าเขามีลูกสองคนนะครับ ทั้งคู่กำลังอยู่ในช่วงที่จะมีสอบเข้ามาในช่วงไม่กี่สัปดาห์หลังจากนี้ก็ในฐานะพ่อนะ มีโอกาสกลับไปสักหน่อยเนี่ยก็อยากอาจจะอาจจะไปช่วยลูกติวนู่นนี่นั่นหน่อยนะฮะ แต่เขาก็บอกแล้วว่าคนลูกสาวเนี่ย มัน going to be difficult อาจจะสอนยากหน่อย น่าจะหมายถึงว่าโตกว่า ตอนแรกผมเดาบริบทนี้ก่อนนะ แล้วเขาบอกว่า แต่ว่าสำหรับลูกชายเนี่ย my son เนี่ย อันนี้ผมอาจจะช่วยได้ ผมก็เลยลอง search ภาพดูครับ ผมก็เจอครอบครัวของอาร์เนอร์ฮะ นะยืนข้างๆเขานี่มีภรรยา และคนขวาเนี่ย สวยเลยนะ ได้แบบพ่อผสมแม่มาสวยเลยครับ คนขวา คนผู้ชายก็หล่อนะ ผมว่าหน้าตาดีเหมือนกันนะทั้งบ้านเลยนะ คนซ้ายเนี่ยลูกชายนะดูดูเด็กกว่าเห็นไหมอันนี้คือ สอง ปีที่แล้วนะ ถือถาด ถาดแชมป์ลีก ถาดแชมป์ลีกฮอลแลนด์เห็นไหมประมาณสัก สอง ปีที่แล้ว เห็นไหมครับ แสดงว่าลูกชายเล็กกว่า แล้วคุณพ่อเขาบอกว่าเออผมพอช่วยได้ แต่ว่าลูกลูกสาวเนี่ยอาจจะโตแล้วอาจจะเป็นระดับมปลายหรือไม่ก็มัธยมนะ ก็อาจจะเรียกได้ว่า เออ สอนยากหน่อย แบบแบบความรู้เราไม่แบบเราไม่รู้ว่าอาร์เนอร์เขาก็จะจบอะไรมาผมก็ไม่รู้ไง แต่ที่แน่ๆเขาบอกว่าจะจะกลับไปช่วยลูกสาวแล้วก็จะไปพักผ่อนสักหน่อยอาจจะไปในที่ที่มีแสงแดดไป enjoy กับครอบครัวสักหน่อย สักช่วงเวลาหนึ่งอาจจะสักสัปดาห์หนึ่งนั่นแหละ แล้วก็กลับมาสู่ลิเวอร์พูลนะครับ ก็ให้อาร์เนอร์เขาไปพักบ้างนะฮะอืม นะพักผ่อนหย่อนใจกับครอบครัวบ้าง เพราะว่าครอบครัวเขาไม่ได้มาอยู่ ที่อังกฤษ ครอบครัวเขาอยู่ที่ฮอลแลนด์ไม่ได้ตามมาด้วยนะครับ ทีนี้มาดูกันที่ Tax X นะครับ เป็น Twitter หรือว่า X เจ้าหนึ่งนะครับ ที่มีการวิเคราะห์แท็กติกนะครับนะผู้ติดตามกว่า สามหมื่น คนแล้วนะครับตอนนี้ เขาวิเคราะห์ถึงแท็กติกนั้นล่าสุด ไอเดียหลักๆของอาร์เนอร์ชลอตคือการ provoking คือการยุยง คือการล่ออ่ะผมจะพูดภาษาไทยยังไงดี มา come on อะไรแบบนี้แบบแบบล่อเดี๋ยวดูที่แปลเป็นไทยบ้างไง กระตุ้นเออกระตุ้นก็ได้ provoking provoke กันนะฮะ กระตุ้นคือลิเวอร์พูลเล่นแบบเน้น build up แบบอดทนและกระตุ้นให้ วิลล่าลอยมาสิ ลอยมา press มา press นิดนึงพอขยับขยับปุ๊บมีช่องแล้วค่อยแทงค่อย ค่อยแก้ press ขึ้นไป หมายถึงว่าไอเดียนะ นี่คือวิธีการเล่นแล้วเราลองมาดู การเล่นจริง ๆ ที่เกิดขึ้นในสนามครับ ไอเดียที่ว่านี้ มัน จะเป็นการที่ สี่ กองหลังของเราจะไม่ลอยสูง จะช่วยกันบิบจะช่วยกันบิวจากด้านหลัง เขาใช้คำว่า flat back four flat คือเรียบ คือการยืนแบบเป็น flat อ่ะเป็นเป็นเส้นตรงเป็น flat อ่ะนะฮะ flat back four back four ของเราจะไม่ได้เติมสูงเกินไปมาก ไอตอน build up จะจะยืนกัน สี่ คนแบบนี้เลย และปกติเนาะถ้าเป็นบางนัดถ้าคู่ต่อสู้มา pressing หน้าบ้านเราจริง ๆ จังๆนะ แต่ว่าวิลล่าเขาไม่ได้เล่นแบบนั้นไง วิลล่าเขาปล่อยให้เราครองบอลพอสมควรเนี่ย ถ้าแต่ถ้าสมมติเป็นทีมที่มา press หน้าบ้านแล้วเนาะนึกนึกภาพเลยนะ บางทีเราจะใช้เป็นคู่มิดฟิลด์เนาะเป็นกราเฟนแบกกับแมคคริสเตอร์แล้วก็ สี่ ตัวยังอยู่ด้านหลังด้วยบางทีบิวหกตัวจากด้านหลัง แต่ทีเนี้ยพอวิลล่าเขาไม่ค่อย press แดนเรา วิลล่าเขาปล่อยให้เรามาจนถึงกลางสนามแบบนี้ใช่ไหมเราก็ใช้เป็น flat flat back four เป็นสี่ สี่กองหลังยืนเป็นเส้นตรงคล้ายๆแบบนี้ นึกภาพออกใช่ไหม ทีนี้ ล่อยังไง คือสังเกตไหมเราทิ้งกาเฟนแบกไว้ตรงกลางที่ตัวห้อยต่ำแค่คนเดียว และอีกสองคนเนี่ยก็คือโจนส์กับแม็คคลิสเตอร์ยืนเป็นสามเหลี่ยมกันแบบนี้แต่ว่าจะเป็นสามเหลี่ยมเชิงบน จะเป็นกึ่งๆ เป็นกลางสามตัวมากกว่าที่จะยืนเป็นเป็น double pivot แล้วเป็นกลางเป็นกลางรับตัวหนึ่งกับอีกสองตัวยืนขนาบกัน และอีกสองตัวจะยืนตรงบริเวณ between the line กับ half space คอยจู่โจม คอยรอรับบอลแล้วเล่นแบบอดทนหน่อยเราเรามาดูภาพต่อไปเรื่อยๆครับ เนี่ยฮะเล่นแบบนี้เกือบตลอดเลยตั้งแต่ครึ่งแรกนะเห็นไหมเห็นไหมถ้าเกิดว่าคู่ต่อสู้ขยับนิดนึง สมมุติว่าล่อมาขยับมาเราก็ค่อยๆเคาะบอล การเล่นแผนนี้ฟานไดจะต้องเป็นคนที่ เขาเรียกว่า อดทนแล้วจะต้องรู้จังหวะว่าจะจ่ายให้ใครฟานไดจะเป็นตัวคุมเลย คนอื่นจะเป็นตัวแบบคอยรับไอ้กองหลังคนอื่นนะแต่ฟานไดจะเป็นคนคุมแล้วคอยออกบอลอย่างช็อตเนี้ยพอวิลล่าขยับขึ้นมา press นิดนึงปุ๊บเผลอฟานไดออกให้กับ ออกบอลให้กับกาเฟนแบกเลยปุ๊บกาเฟนแบกพลิกได้ พอพลิกได้จะหลุดโซนแรกมาครับเห็นไหมแล้วทีเนี้ยกาเฟนแบกก็เลือกเอาว่าจะจ่ายให้โจนส์หรือจะจ่ายให้แม็คคลิสเตอร์ต่อได้ด้วย นะครับดูภาพต่อมาเราจะเห็น pattern แบบนี้เยอะมากเห็นไหมเนี่ยฮะ นี่ก็เป็น พอกาเฟนแบกก็สุดท้ายช็อตจากช็อตตะกี้เลยก็เลือกเป็นจ่ายให้แม็คคลิสเตอร์แล้วเราก็ได้บุกต่อเพียงแต่ว่าไอ้ครึ่งแรกของเราเนี่ยมันจะไปตายด้านบน แต่การแกะจากตรงกลางขึ้นไปเนี่ยเราทำได้ดีนะครับแล้วก็มาดูครึ่งหลังเห็นไหมครึ่งหลังก็ยังเล่นใน pattern คล้ายๆแบบนั้นเหมือนกันเห็นไหม เป็น flat back four ล่อล่อซื้อล่อให้บีบขึ้นมาพอจังหวะนี้แม็กกินจะบีบแบดลี่ใช่ไหมอันนี้เป็นแบดลี่จ่ายบ้างแบดลี่จ่ายยัดให้โจนแล้วจากนั้นปุ๊บโจนก็พลิกบอลแล้วก็สามารถหลุดลายแรกขึ้นไปได้ นะครับก็อย่างที่บอกครับบทวิเคราะห์ก็บอกว่าการเล่นแท็กติกนี้ฟันไดจะเป็นตัวคุมข้างหลัง แต่คนอื่นก็ต้องหาจังหวะในการออกบอลให้ได้ด้วยเหมือนกันไม่ใช่แค่ พึ่งฟันไดคนเดียวแต่ฟันไดจะเป็นตัวหลักมากกว่า นี่ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียที่ผมอยากนำมาบอกเพื่อนๆว่า ตั้งแต่เปิดซีซั่นมาตั้งเอาตั้งแต่อุ่นเครื่องเลยแล้วกันจนถึงตอนนี้ อาร์เนอร์เปลี่ยนแผนโคตรเยอะเลยเปลี่ยนแผนในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าเปลี่ยนแบบ เปลี่ยนเปลี่ยนหน้ามือไปหลังมือไม่ใช่ขนาดนั้นแต่มีการปรับอะในการเจอคู่แข่งแต่ละทีมจะมีบิวไม่เหมือนกันบางทีมมา pressing สูงจะมีข้างหลังช่วยกันบิวหกตัวบ้างห้าตัวบ้างแต่พอมาเล่นแบบนี้ พอเจอคู่แข่งที่เล่นอีกแบบนึงเขาก็จะเปลี่ยนวิธีการขึ้นอีกแบบนึงแบ็คเติมอีกแบบนึง เขาเปลี่ยนไปตามคู่แข่งด้วยผมว่าตรงนี้มีความยืดหยุ่นมากเลยนะสำหรับอาร์เนอร์ชลอตนะ อืม อ่ะทีนี้ครับมาดูกันที่เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนฮะ นะมาต่อกันที่เรื่องราวของเทรนต์กันสักหน่อยนะฮะ อาการบาดเจ็บของเขาเป็นยังไงบ้างคือตอนนี้ผมต้องย้ำเพื่อนๆว่ายังผลการสแกนยังไม่ออกนะครับแต่ว่ามีข่าวจากเจมส์เพียสนะครับนักข่าวสายหงแดงเป็นข่าวเชิงบวกครับ เขาบอกว่าตัวเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเชื่อมั่นว่าตัวเอง จะไม่ต้องพักยาว จะเป็นการเชื่อว่าตัวเองการเจ็บของตัวเองในรอบล่าสุดเนี่ยแบบว่า hamstring issue is not serious คือตัวเทรนต์เชื่อว่าอาการเจ็บของเขาไม่ได้ซีเรียสอะไร ไม่ได้รุนแรง ไม่ได้ร้ายแรงอะไร เป็นการเจ็บเบาๆ อันนี้คือสิ่งที่เทรนต์เชื่อนะ ทั้งนี้ลิเวอร์พูลยังต้องรอผลการสแกนนะครับ อย่างที่บอกแต่สโมสรเนี่ยก็หวังเหมือนกันว่าเทรนต์จะเป็นการเจ็บแค่ระดับต้นๆของ hamstring เพราะว่าการเปลี่ยนตัวออกมาเร็วนั้น มันเป็นการช่วยจำกัดความเสียหายกับบริเวณกล้ามเนื้อได้เป็นอย่างดี สิ่งที่ต้องรอดูก็คือนักเตะจะถอนตัวจากทีมชาติไหม ซึ่งมันมองได้สองแง่ครับเพื่อนๆ ถ้าถอน มันก็มองว่าอาจจะเจ็บระดับหนึ่งหรือสองก็ได้นะ แต่ถ้าไม่ถอนนั่นแปลว่าเจ็บเจ็บไม่หนัก อาจจะมีโอกาสได้เล่นกับอังกฤษด้วยไง มันมันมันสามารถมองมองได้ดี มันการไม่ถอนมันไม่ได้แปลว่าไม่ดีเสมอไปนะ มันแปลว่าไม่เจ็บหนักไง แปลว่าเจ็บเบาๆไง แต่ว่าถ้าถอนออกมาจริงๆก็ต้องมาลุ้นว่าผลการสแกนว่าเป็นเกรดหนึ่งหรือเกรดสอง ถ้าเกรดหนึ่งเนี่ยโดยธรรมชาติส่วนใหญ่จะประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ แต่ถ้าเกรดสองระดับสอง จะ สามถึงสี่ สัปดาห์ ห้า สัปดาห์ก็มี ผมภาวนาว่าขอให้เป็นแค่เกรดหนึ่งนะ เพราะว่าถ้าเป็นแค่เกรดหนึ่งครับเพื่อนๆ เทรนต์มีโอกาสหายกลับมาทันหลังเบรกทีมชาติที่จะเจอกับเซาท์แฮมป์ตัน หรือ ถ้าไม่ทันกับเซาท์ก็อาจจะเจอทันกับเรอัลมาดริดก็ได้ อันนี้เดี๋ยวต้องรอติดตามกันต่อนะครับ แต่เบื้องต้นมันเป็นเชิงบวกอย่างที่ผมบอกนะ ส่วนฝั่งเรอัลมาดริดครับ นอกเหนือจากมิลิเตาที่ผมบอกเมื่อวานนี้ว่า เจ็บ เอ ซี แอล แล้วก็ปิดเทอมไปเรียบร้อยแล้ว มันผมไม่ได้ดูเกมไง แต่ว่ามีโรดิโก้เจ็บอีกคนหนึ่งด้วย ผมก็เพิ่งรู้แนวรุกเจ็บไปอีกคนหนึ่งครับโรดิโก้ แล้วจริงๆมีบาสเกตโดนเปลี่ยนตัวออกก่อนด้วย แล้วซึ่งพอผมมาเปิดดูเนี่ยเขาบอกข่าวบอกว่าใน อี เอส พี เอ็น บอกว่า โอเค ในไลน์ของมิลิเตาเนี่ย พัก เก้า เดือนเพราะ เอ ซี แอล ขาด แต่โรดิโก้กับบาสเกตเนี่ย เหมือนจะเจ็บเป็นกล้ามนงกล้ามเนื้อนะฮะ แล้วเหมือนกับ อี เอส พี เอ็น บอกว่านะเบื้องต้นคาดว่าพัก สามถึงสี่ สัปดาห์ ถ้า สามถึงสี่ สัปดาห์นะครับโรดิโก้โกเอสแนวรุกตัวเก่งของพวกเขากับลูคัสบาสเกตอาจจะหายไม่ทันเจอลิเวอร์พูลแต่อันนี้ผมยังไม่ ผมคิดว่าเราต้องดูรอดูกันต่อนะ แต่อาจจะไม่ทัน สองคนเนี้ย บาสเกตแบ็คขวา แล้วก็โรดิโก้ จริงๆไม่มีโรดิโก้ไม่เท่าไหร่ ผมว่าตัวรุกมาดริดมันยังมีทดแทนได้ แต่ไอ้แบ็คขวาอีกเนี่ยดิ ถ้าบาสเกตลงไม่ได้ จะเอาใครไปเล่น อาจจะต้องเป็นบาลเบเด้เอาหรือเอาคนที่ไม่ใช่ตำแหน่งโดยตรงไปเล่นครับ เพราะไม่เหลือแล้ว อาราบะอ่า ดานิกาบาคาวเจ็บพักทั้งซีซั่น แล้วสมมุติว่าบาสเกตฟิตไม่ทันเจอลิเวอร์พูลทีนี้เขาต้องแก้ไขปัญหาทั้งเซนเตอร์และแบ็คขวา นี่จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่คาร์โลอันเชลติจะต้องพยายามแก้ไขในการมาเจอกับลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์นะฮะ ส่วนโกนาเต้ครับ มันมีรายงาน Exclusive นะครับจาก Anfield Watch สื่อเจ้าหนึ่งนะครับเขาบอกว่า เคล็ดลับอย่างหนึ่ง ที่เขาไปทราบมา เป็นข่าววงในที่เขาไปทราบมานะครับ Anfield Watch บอกว่า อาจจะเป็นจุดเล็กๆก็ได้ที่ทำให้โกนาเต้ปีนี้แทบไม่เจ็บเลยแล้วแถมเล่นได้ต่อเนื่องด้วยแบบนะ อะไรคือจุดต่างนั้น เขาบอกว่าเขาไปทราบข้อมูลมาว่ายุคเจอร์เก้นคล็อปเนี่ย ถ้า กลางสัปดาห์ไหนนะครับเพื่อนๆนะครับถ้ากลางสัปดาห์ไหน ไม่มีเตะ ไม่นับทีมชาตินะสมมุติถ้ามีทีมชาติเขาก็ต้องไปติดทีมชาติแต่สมมุติเนี่ยกลางสัปดาห์นี้ไม่มีบอลถ้วยไม่มีอะไรเลยแล้วมันได้พักอ่ะ บางทีโกนาเต้จะขอบินกลับบ้านสักวันสองวันเพื่อไปหาเพื่อนเพื่อไปหาครอบครัวที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส เจอร์เกนคล็อปอนุญาตเสมอถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เจ็บหรือคุณไม่ได้ติดทีมชาติหรืออะไรก็ตามถ้ามีเวลาว่างคุณสามารถกลับบ้านได้สักวันสองวันสามวันไม่ไม่ไม่คล็อปไม่ว่าแต่ ในยุคของอาร์เนอร์ชลอตรวมแล้วก็ของโค้ชฟิตเนสคนปัจจุบันที่ชื่อว่าคอนาวมาทาชเนี่ยที่เพิ่งถูกดันขึ้นมานะฮะถูกดันขึ้นมาสู่เป็นโค้ชฟิตเนสชุดใหญ่เขามีการปรึกษาหารือแล้วก็ออเดอร์มีการสั่งนะครับโกนาเต้ว่าหยุดทำแบบนี้ เพื่อสุขภาพที่ดีเองอยากจะเล่นแบบต่อเนื่องแบบไม่ ไม่นี่ไหม ถ้าสัปดาห์ไหนไม่มีเตะกลางสัปดาห์แล้วก็ไม่ได้ติดทีมชาติหรือ หรือแบบมันเป็นสัปดาห์ที่ว่างเฉยๆไม่ต้องเดินทางอยู่นี่ แล้วก็ฟื้นฟูร่างกายซะแล้วก็ดูแลร่างกายให้ดีที่สุดซะแล้วนี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลครับที่เขาบอกว่าเป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งที่ทำให้โกนาเต้มีความฟิตที่ดีขึ้นในซีซั่นนี้เจ็บน้อยลงในซีซั่นนี้ อ่าอาจจะเกี่ยวไม่เกี่ยวก็ลองอ่าใช้วิจารณญาณหรือว่าลองคิดวิเคราะห์กันกันเองก็ได้นะครับนี่เลยนะฮะส่วนอันนี้เป็นเคล็ดไม่ลับเหมือนกันเพราะว่าวันนี้โปรประจำเดือนสิบเอ็ด สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดต้องบอกว่าลดใหญ่ลดกระหน่ำสำหรับคนที่เงินเดือนเพิ่งออกมาไม่นานด้วยถ้าเงินยังมีนะครับผมแนะนำของดีบอกต่อนะครับไข่กรูมมิ่งนะครับเครื่องเล็มขนน้องชายนวัตกรรมใหม่นะครับออกแบบมาสำหรับจุดซ่อนเร้นโดยเฉพาะนะครับแล้วก็มีแถมใบมีดตัวนี้ด้วยโปรสำหรับวันนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ให้นะฮะ คือถ้าเลือกสีได้เลยมีสามสีนี้นะ แถมใบมีดตัวนี้ให้ด้วยใบมีดสำรองมูลค่าอีก ประมาณ ห้าหกร้อย กว่าบาทนะฮะ เอาไปเลย หนึ่งพันหกร้อยสิบหก บาท แต่มีอีกโปรหนึ่งด้วยครับนี่โปรนี้ นะโปรนี้ก็คือแถมใบมีดไปอีกสองอันใบมีดสำรองคืออันนี้ใช้ได้ยาวๆแน่คุณมีใบมีดสำรองอีกสองอันใช้ได้ ผมว่ามีถึงสามปีครับใช้ไปเรื่อยๆเลยฮะยาวๆลดใหญ่ลดกระหน่ำแต่อันนี้จะแพงขึ้นอีกนิดนึงเพราะว่ามันมันต่อชิ้นมันก็ อันละหกร้อยกว่าบาทแล้วนะครับใบมีดห้าร้อย หกร้อยแล้วนะก็อันนี้จะเป็น หนึ่งพันแปดร้อยเก้า บาทเท่านั้นนะครับสำหรับช่วงเวลานะฮะที่เพื่อนๆจะเข้าไปกดสั่งได้นะครับก็จะมีตามนี้นะฮะเที่ยงคืนนะครับใช่ไหมนี่เที่ยงคืนเที่ยงวันสามทุ่มลองกดเข้าไปช่วงเวลาประมาณนี้ก็จะมีโปรโมชั่นพวกนี้ที่ลดราคาแล้วก็แถมใบมีดนะครับฝากไว้ด้วยเดี๋ยวผมแปะลิงก์ช่องทางการสั่งซื้อเข้าไว้ให้ระวังของปลอมแต่ถ้าคลิกจากลิงก์ที่ผมให้มันจะไปสู่ช่อง Shopee การขายของไข่กูมิ่งเนี่ย search ตามนี้เลยนะว่าไข่กูมิ่งเพื่อนๆจะเจอของแท้นะครับหรือแปะที่ลิงก์อย่างที่บอกคลิกที่ลิงก์ที่ผมแปะไว้ให้นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ เรื่องราวของโมฮัมเหม็ดซาลาห์มาทิ้งท้ายกันหน่อยฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ เริ่มต้นกันที่อัปเดตจากทางนักข่าวอียิปต์คนหนึ่งครับที่ชื่อว่าอิสมาเอลนะอิสมาเอลมามูดนะครับเป็นนักข่าวสายอียิปต์สายซาอุแล้วก็สายกาตาร์ครับเรียกว่าสายอาหรับกันเลยทีเดียว ผู้ติดตามไม่เยอะครับ ผู้ติดตามประมาณ สี่พันห้าร้อย เกือบเกือบ สี่พันหกร้อย คนเอ่อดังนั้นเบื้องต้นผมก็ไม่ได้อยากจะดูคนที่ follower นะ แต่ถ้าคนมัน มีความน่าเชื่อถือสูงมันก็มาพร้อมกับ follower ด้วยมันมันถูกต้องไหม ดังนั้นผมอยากให้เพื่อนๆกรองไว้ก่อน แต่เขาบอกนะครับว่าเขาได้รับการแจ้งมาว่านี่ I have been told นะครับผมได้รับการแจ้งมาว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์เนี่ย สำหรับโอกาสที่จะอยู่กับลิเวอร์พูลต่อเนี่ยนะฮะ นะโมซาลาห์อยู่แบบอยู่ที่ลิเวอร์พูลเนี่ย have been told that Mo Salah staying at Liverpool during international break เนี่ย คือเขาหมายถึงว่า จำได้ไหมโมซาลาห์ไม่ต้องไปติดทีมชาติรอบนี้ แต่โมซาลาห์จะอยู่ลิเวอร์พูล ไม่ไม่ไม่ติดทีมชาติรอบนี้ นั่นเป็นเพราะว่า ในสองสัปดาห์หลังจากนี้ช่วงเบรกทีมชาติซาลาห์ นะครับเขา อยากที่จะคุยสัญญากับลิเวอร์พูล อ่าเขาบอกว่าให้จับตาดูสองสัปดาห์เนี้ยไอ้ที่ไม่ไปติดทีมชาติเนี่ยอยู่เมืองลิเวอร์พูลเนี่ย อาจจะมีการคุยสัญญาและอาจจะมีความคืบหน้าในเรื่องของสัญญาฉบับใหม่ ทีนี้เขาบอกว่าลิเวอร์พูลได้รับการแจ้งเบื้องต้นไปก่อนแล้วแล้วเดี๋ยวจะมาคุยกันใหม่นะแต่ลิเวอร์พูลได้รับการแจ้งเบื้องต้นจากซาร่าแล้วว่าซาร่าขอสัญญา สองปี อ่าแต่สองปีเนี่ย เดี๋ยวมันจะไปคล้องกับเจมส์เพียสนะผมว่าสองปีเป็นตัวเลขที่สวยนะสามอ่ะผมว่าอาจจะเยอะไปแต่สองเนี่ยผมว่ากำลังกำลังเหมาะ ถ้าจะพูดถึงความเสี่ยงนะสักสองเนี่ยผมว่ามีมีลุ้นทีนี้ มาดูเจมส์เพียสอัปเดตมาดูจากฝั่งสายหงส์เราบ้างประกอบกัน เจมส์เพียสบอกว่า ถ้าเอาแหล่งข่าวจากตัวเขาที่เป็นวงในลิเวอร์พูลเขาบอกว่าทุกฝ่ายปิดปิดปากเงียบไม่ค่อยบอกข้อมูลอะไรให้มันหลุดออกมาในในมุมสายข่าวเขานะเขาไม่ค่อยได้รับการแจ้งอะไรเลยในเรื่องของการต่อสัญญาฉบับใหม่นะยังแบบ ไม่ใช่ว่าไม่มีการคุยหรือไม่มีหรือข้างหลังไม่ทำอะไรข้างหลังมีแต่แค่เขาไม่บอกเข้าใจปะเหมือนกับผมเนี่ยก็มีสายข่าวนะเป็นคนข้างในแต่พอผมถามคนข้างในไปอ่ะสมมตินะเป็นโค้ชแอคถามคนใกล้ชิดเข้าไปเฮ้ยมันมีอัปเดตอะไรบ้างเปล่าแต่คนข้างในบอกว่าไม่รู้เลยว่ะข้างข้างบนเขาไม่อัปเดตออกมาเลยมันก็ไม่สามารถรู้ข้อมูลได้นึกภาพออกใช่ไหมเจมส์เพียสบอกแบบนี้ นะครับ แต่ทีนี้เจมส์เพียสบอกว่าแต่ถ้าเราลองมาวิเคราะห์กันจากข้อมูลที่เจมส์เพียสมีเขาบอกว่าถ้าเรื่องเงินเป็นเรื่องหลัก สมมุติเลยนะถ้าการเจรจาและซาร่ามองแต่เรื่องเงินเป็นเรื่องหลัก สมมุติว่าต้องการค่าเหนื่อยที่มากกว่า สามแสนห้าหมื่น สี่แสน ห้าแสน หกแสน ล้านหนึ่งเลยก็ตาม ราคาแบบนี้ในยุโรปจ่ายยากอยู่แล้วอย่าว่าแต่ลิเวอร์พูลเลยนะถ้าจะเรียก ห้าแสน หกแสน ล้านหนึ่งนะหรือจะ เอาแค่ สี่แสน ห้าแสนเนี่ยลิเวอร์พูลก็ไม่ได้แล้วใช่ไหม และถ้าจะต้องไปแข่งกับซาอุ คือซาอุนะ เวลามันให้นักเตะสตาร์แบบนี้ซาอุมันให้ได้นะ ล้านต่อต่อสัปดาห์ ซึ่งในยุโรปไม่มีทีมไหนให้ได้ ทีนี้เนี่ย ถ้าจะไปแข่งกับซาอุเรื่องเงิน เขาบอกลิเวอร์พูลไม่น่าสู้ได้ แต่ถ้าซาร่ามีเรื่องของใจที่อยากจะเล่นฟุตบอลระดับสูงต่อไป ตรงเนี้ยได้ ลิเวอร์พูลสามารถพอคุยเจรจาต่อรอง แต่ว่าค่าเหนื่อยก็อาจจะต้อง ไม่ใช่โอเวอร์แบบนั้นนะ มันต้องแบบประมาณพอเหมาะสมกับคนที่จะอายุเข้าสู่วัย สามสิบสาม ปีในปีหน้า ทีเนี้ย จากแหล่งข่าวที่เจมส์เพียร์สมีบอกว่าณเบื้องต้นยังไม่มีข้อบ่งชี้ใดๆว่าซาร่าอยากจะไปซาอุ มันมันไม่มีเลย แบบว่าไอ้ซาร่าอยากไปซาอุมันไม่มี มันมีแต่ความสุขที่ว่าซาร่ายังอยากอยู่กับลิเวอร์พูลต่อ ทั้งการเล่นกับฟุตบอลระดับสูง บวกกับการอยากลงหลักปักฐาน คือเหมือนกับอยู่ที่นี่มานานจนลงหลักปักฐานกับการใช้ชีวิตในย่านเชสเชียร์ เชสเชียร์ก็จะอยู่ห่างจากเมืองลิเวอร์พูลไม่นาน เอาเป็นว่าครอบครัวเขาลูกทรงลูกสาวซาลงซาร่าเขาก็ค่อนข้างจะแฮปปี้ กับการอยู่ในอังกฤษอยู่ในย่านเชสเชียร์ที่ใกล้ๆเมืองลิเวอร์พูล แบบปรับตัวได้แล้วกับอยู่กับตรงเนี้ย ถ้าเลือกได้อยู่ต่ออีกสักสองปีอะไรเงี้ยเขาก็แฮปปี้มากกว่าที่จะต้องย้ายนึกภาพออกใช่ไหมครับนี่คือสิ่งที่เจมส์เพียร์สเขาพอจะทราบใน สภาพแวดล้อมภายนอกมาแบบนี้ ส่วนลิเวอร์พูลเองไม่ใช่ว่าไม่อยากต่อสัญญาอยากต่อแต่การจะให้ค่าเหนื่อยเท่าเดิมที่มีออปชั่นสูงขึ้นไปถึง สี่แสน ค่าเหนื่อยเดิมคือ สามแสนห้าหมื่น เนาะแต่เพื่อนๆรู้ใช่ไหมมันมีออปชั่นที่ถ้ายิงได้โน่นนี่นั่นจะพุ่งไป สี่แสน ด้วยเนี่ย แล้วแต่ผลงานเนี่ย ถ้าจะต่อไปอีกสองปี มันต้องมานั่งคำนวณเลยว่า ถ้าให้ค่าเหนื่อยสมมติเท่าเดิมเป็นอย่างต่ำนะมันก็สี่สิบกว่าล้านซึ่งลิเวอร์พูลต้องคิดครับว่าคุ้มไหม สี่สิบกว่าล้าน ในสองปีที่ต้องจ่ายให้กับค่าเหนื่อยของโมซาลาห์ทั้งหมดคุ้มหรือเปล่ากับความเสมอระดับนี้ลิเวอร์พูลต้องคิดเอาเองว่าคุณพร้อมที่จะเสียซาลาห์และไปซื้อคนใหม่จริงไหมระหว่างจ่ายไปค่าเหนื่อย สามแสนห้าหมื่น เท่าเดิมก็ได้อะ รวมแล้วสองปีเสียสี่สิบกว่าล้านให้กับโมซาลาห์ สี่สิบเอ็ดจุดหก ล้านเสียไป กับปล่อยซาลาห์ฟรีแล้วไปเซ็นปีกคนใหม่เข้ามาซึ่งไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่ และ ต้องเสียค่าเหนื่อยอีกเท่าไหร่ คำนวณออกมาแล้วมากกว่าเก็บซาร่าไว้ก่อนไหมตรงนี้ทีมงานลิเวอร์พูลจะต้องพิจารณาให้อย่างถี่ถ้วน แต่เห็นไหมว่าเจมส์เพียร์สพูดคำว่าอะไรครับเจมส์เพียร์สพูดคำว่าสัญญาสองปี ซึ่งมันก็ไปตรงกับไอ้นักข่าวอียิปต์คนเมื่อสักครู่นี้นะ อิสมาเอลมามูดอะไรอะใช่ไหมฮะ น่าสนใจครับเดี๋ยวรอติดตามกันดูส่วนภาพนี้ผมแถมให้ผมชอบคือตอนนี้มีป้ายแบนเนอร์อันใหม่ที่แฟนบอลทำเพื่อส่งต่อ ส่งสารต่อไปให้กับ เอฟ เอส จี เห็นไหม เอฟ เอส จี แล้วก็เป็นรูปโมซาร่ายิงธนูท่าท่าที่ยิงประตูประจำช่วงหลังจะเป็นท่ายิงธนูใช่ไหมแล้วก็ข้อความครับข้อความเนี่ยคล้องจองแล้วก็ความหมายดีมาก He fires a bow เขายิงธนู fire bow คือการยิงธนูนะครับ He fire bow now give Mo his door เห็นไหม โบ โมฮิสโดเห็นปะมันเป็นคำคล้องจองคือคำสวยด้วยอ่ะ ตอนนี้ซาร่ายิงธนูแล้ว ถึงเวลาตอนอ่าซาร่ายิงธนูแล้วถึงเวลาตอนนี้ที่คุณจะต้องให้เงินกับซาร่า โดอ่ะผมลองไปแปลงมาโดมันแปลว่าแป้งเนาะแป้งโดเราเคยได้ยินใช่ป่ะแต่ผมลองหาความหมายอื่นมันมีคำว่าเงินผมเดาว่าน่าจะเป็นเงินนะถ้าผมเดาไม่ผิดนะ เออในเมื่อซาร่ายิงธนูแล้วถึงเวลาที่ เอฟ เอส จี มึงจะต้องให้เงินกับซาร่าได้แล้วเอาไปเถอะ จ่ายไปเถอะค่าเหนื่อยเท่าเดิม สามแสนห้าหมื่น อะไรจะกระจายไปเถอะไม่ต้องไปลดเขา นะอารมณ์ประมาณนั้นอารมณ์ประมาณนั้นเออผมชอบภาพนี้ความหมายดีด้วยแล้วก็คำมันคล้องจองเท่ดีแล้วก็ภาพก็สวยด้วยนะครับเป็นแผ่นป้ายแบนเนอร์ในแอนฟิลด์อันล่าสุด ส่วนพูดถึงผลงานของโมเรามาวิเคราะห์กันถึงทิ้งท้ายเลยด้วยกันว่า เขาควร เท่าเดิมอะอย่างน้อยผมว่าให้เขาเท่าเดิมก็ได้นะและสัญญาสองปีพอไม่ต้องยาวมากไม่ต้องไปแบกรับความเสี่ยงเยอะแต่ให้ สามแสนห้าหมื่น เท่าเดิมสองเพิ่มอีกสองปีอะ ล่าสุดเนี่ยอย่างเช่นสถิติทำลายไปเรื่อยๆเลย นะในพรีเมียร์ลีกก็เจ็ดสิบห้าแอสซิสต์ทำลายอองลีไปแล้ว ใน ยู ซี แอล เมื่อกี้พรีเมียร์ลีกใช่ไหมใน ยู ซี แอล ก็ทำลายอองลีเหมือนกันสิบเจ็ดประตูไอ้สิบเจ็ดแอสซิสต์เท่ากับว่าทำลายแอสซิสต์ของอองลีทั้งในพรีเมียร์ลีกและในแชมเปี้ยนลีกในสัปดาห์เดียวกัน ส่วนสถิติอันนี้น่าสนใจนะเอามาให้ดูจาก ฟอตม็อบ อะไรบ้างถ้าผมจำชื่อเว็บไม่ผิดนะ มันจะเป็นเว็บไซต์ที่เก็บสถิตินะยิงสิบจ่ายจ่ายสิบเนาะที่เราทุกคนทราบกันดีในทุกรายการจากสิบเจ็ดเกมเมื่อหารออกมาแล้วเท่ากับว่าจะมีส่วนร่วมกับประตูต่อเกม หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด เฉลี่ยเลยหนึ่งนัดมีไม่หนึ่งแอสซิสต์ก็หนึ่งประตูครับกับเวลาลงเล่นของโมซาร่า โอ้โห มันต้องต้องให้เขาอะครับสัญญานะฮะ สองปีกับค่าเหนื่อย สามแสนห้าหมื่น เท่าเดิมก็ได้ไม่ต้องไปเพิ่มเอาเท่าเดิมเลยผมว่าเขาก็น่าจะต่อแล้วนะ ใจใจหน่อยครับลิเวอร์พูลนะ ผมว่าไปซื้อคนใหม่อะอย่างต่ำ สี่สิบห้าสิบ ล้านมีอะถ้าซื้อจะเอาระดับซาร่า สี่สิบห้าสิบ ล้านนะ แล้วค่าเหนื่อยโอเคอาจจะไม่ได้จ่ายแพงอะค่าเหนื่อยแสนหนึ่งแสนหนึ่งเนี่ย มันก็ตกสอมันก็ตกปีละเป็น เกือบเกือบสิบล้านเหมือนกันอะ สมมุติคุณไปเซ็นสัญญาห้าปีมันก็สี่สิบ สี่สิบกว่าล้านเหมือนกันอะมันก็รวมๆแล้วมันก็เสียเป็นร้อยล้านอะรวมๆร้อยล้านอะถ้าคุณไปซื้อคนใหม่อะค่าเหนื่อยแพ็กเกจรวมกับค่าตัวเราลองนึกภาพอะในสิ่งที่ผมพูดนึกออกใช่ไหมเออ เก็บซาร่าไว้อีกสักสองปีจ่ายอีกสักสี่สิบล้านมันก็ถ้ามั่นใจว่าเขาจะเล่นในระดับนี้ได้อีกสักสองปีต่อไปเถอะอีกสองปี แล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่ต้องต่อแล้วก็ได้เอาแค่อีกสองปีก่อนก็ได้นะฮะ โมซาร่ายิงสิบจ่ายสิบแถมให้แล้วกันมามูดยิงสิบสี่จ่ายสิบแล้วก็เพิ่งยิงฟรีคิกโอ้โหยิงฟรีคิกแม่นด้วยเหมือนช่วงหลังก็บอกว่ายิงฟรีคิกต่อเนื่องหลายเกมด้วย แหมทั้งรุ่นพี่ทั้งรุ่นน้องเลยนะตอนนี้อียิปต์สองคนนี้กำลังฟอร์มร้อนแรงนะฮะ ส่วนฟันไดก็เชื่อนะฮะ ฟันไดเชื่อว่าซาร่าจะเล่นในระดับสูงต่อได้อีกหลายปี เอาฟันไดซะหน่อยทิ้งท้ายเลย ฟันไดบอกว่าซาร่าเป็นแข้งที่พิเศษมาก เล่นมาหลายปี และเป็นพิเศษแบบนี้มาหลายปีไม่ใช่แค่ปีนี้ เบื้องหลังเขาทำงานหนักในทุกวัน ซาร่าเป็นแข้งที่สม่ำเสมอมาก เราเห็นได้จากทั้งฟอร์มในสนาม และตัวเลขที่ผลิตออกมา เขาเป็นนักกีฬาที่พิเศษมากๆ เป็นตำนานของสโมสร ผมดีใจที่ผมได้เล่นร่วมกับเขา ได้แชร์การเล่นในสนามเดียวกับเขา ด้านร่างกายผมว่าโมซาร่ายังเล่นในระดับสูงได้อีกหลายปี ส่วนสภาพจิตใจมันอยู่ในมือเขาอยู่แล้ว คือร่างกายเล่นได้อีกสักหลายปี แต่ mentality อ่ะมันอยู่ในมือของเขา มันไม่ได้หายไปไหน mentality คือสภาพจิตใจ ซาร่าเป็นคนจิตใจแกร่งอยู่แล้ว เขาเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่สามารถเล่นในระดับสูง ได้แบบยาวๆ ได้แบบหลายๆปี มันจะต้องมีซาร่าเป็นหนึ่งในนั้นแน่ๆ อันนี้คือความเชื่อจากทางเฟอร์จิลฟันไดจริงๆเฟอร์จิลฟันไดยังมีพูดเรื่องอื่นๆ ถ้าสรุปสั้นๆคือเขาพูดว่าไม่ประมาท เราต้องเรียนรู้จากอดีต เรารู้ว่าซิตี้เวลาตามหลังประมาทไม่ได้ เดี๋ยวซิตี้จะมีช่วงเวลาที่พลิกสถานการณ์อ่ะตอนนี้ตัวเจ็บ แต่เดี๋ยวจะพลิกสถานการณ์กลับมาชนะรัวๆได้ ดังนั้นเราไม่ต้องไปสนใจซิตี้ เราสนใจตัวเอง ปีที่แล้วเราเคยมาแล้ว เราเคยนำแล้วเราก็เคยโดนแซงมาแล้ว ดังนั้นปีนี้อย่าไปสนใจคนอื่น สนใจตัวเอง ฟันไดบอกให้โฟกัสแบบนี้เลยนะครับ ส่วนใครที่สนใจลูกกอล์ฟมือสองราคาดีมีให้เลือกหลากหลายนะครับ ไปที่เพจแพงค่าพักนันนะครับของทางแม่ยายผมเองนะครับ มีขายลูกกอล์ฟมือสองนะครับ มีเกรดต่างๆ นานา มีราคาที่ต่างกันออกไป ลองเลือกความชอบได้เลยนะครับ ลองไปนะ ทักไปเลยที่เพจเพจหรือว่าอะไร Facebook เนี่ยแพงค่าพักนันนะ search ตามนี้นะครับเดี๋ยวหรือเดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้ตรง description ด้วย ส่วนคอนโดโคตรแอ็คนะครับใครที่สนใจอยากซื้อต่อจากโคตรแอ็คนะครับ
เพียงหกพันบาท รามอินทราใกล้
คอนโดแถวนวมินทร์รามอินทราใกล้แฟชั่นไอซ์แลนด์นะครับ ใกล้รถไฟฟ้าสีชมพู ใกล้ บี ที เอส มอเตอร์เวย์ ใกล้โรงพยาบาลสินแพทย์ แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกครบถ้วนนะครับ นี่นะ แล้วก็เงียบสงบมากผมบอกเลย แล้วก็เนี่ย renovate จนสวยมากๆแล้วนะครับ ห้องสวยกว่าตอนผมอยู่เยอะนะครับ ราคาประมาณล้านต้นๆนะครับ เดี๋ยวผมทิ้ง add ไลน์เอาไว้ให้นะครับ ให้เข้าไปคุยกับทางตัวแทนขายของผมนะ ชื่อว่าคุณยุนะครับ ก็เข้าไปพูดคุยได้เลยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนนะ ชื่นชอบคลิปนี้ง่ายๆเลยนะครับ ชื่นชอบผมให้กำลังใจผมได้ กดไลค์กดแชร์ อันนี้พื้นฐานง่ายสุดเลย กดคอมเมนต์ได้นะครับ หรือกด Subscribe กดกระดิ่ง อันนี้จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารไลฟ์สดต่างๆนะครับ เวลาผมลงคลิปลงไลฟ์นะครับ สมัครสมาชิกได้นะครับ เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องโคตรแอ็คหรือ Donate Super Chat Super Sticker ก็ได้เช่นกัน วันนี้หมดเวลาขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ